วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทช่อง YouTube
กาศร้าน ได้มาแล้วค่ะเป็นเส้นหมี่ขาวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะรังสิตที่หน้าปากซอยที่บ้านนะคะน่ากินไหมคะนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นมีลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีหมูตุ๋นค่ะแล้วก็ผักก็ไปหยิบเองนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงให้แล้วก็เนี่ยค่ะเป็น ทานอยู่นี่เพราะว่าเป็นแบบลักษณะแบบใช้แล้วทิ้งเลยนะคะ แล้วก็จะมีของขนมขายด้วยซึ่งก็คือ วันนี้จะมีพุทราค่ะ พุทราโบราณนะคะพุทราสมัยตอนเด็ก10 บาทค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนคนละครึ่งเดี๋ยวเราจะต้องปรุงเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงค่ะเครื่องปรุง ใส่อะไรคะนี่นะคะ ใส่น้ำส้มแล้วก็ ใส่อันนี้ค่ะ นี่เลย อุ้ย6 7 8 9นี่นะคะน้ำจิ้ม นะคะ ใส่นิดเดียวน้ำตาลนิดเดียว แล้วก็ชิม ก่อนปรุง นะคะ พิธรรมดา30 บาท พิเศษน่าจะ40 บาทนะน่าจะแล้วก็ใส่ มากินกันนะคะ นี่ค่ะอร่อยอร่อยค่ะมีพิกัดตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศร้านค่ะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูนะคะว่าหมดเกลี้ยงค่ะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวก็ยังโชคดีอีก
อันนี้ของใครอันนี้ของใครนะ
ไม่ทราบค่ะเจอกัลยาณมิตรอีก
นี่ของลุงทัน อันนี้ของลุงทัน
มาซื้อแม่ค้าเขามาเจอเจ้าของแม่ค้า
สงสารลุงทัน
ให้อีก
ช่วยทำแก
บอก
ขายไม่ออก
มาเจอผู้กัลยาณมิตรสมาธิสถาบันพลังจิตานุภาพ อันอย่างว่ามาเฟื่องเนาะ
มะเฟืองหวาน
มาเฟื่องหวานป๊าด
มะเฟืองหวานมันต้องกินน้ำจิ้ม
ถ้าไปซื้อนี่ก็ประมาณ20 บาทแต่นี่ได้ฟรีนะคิดดูว่าคนเรามันมีความสามารถพิเศษในเรื่องของการได้ฟรีนี่ค่ะให้ดูก่อนขอบคุณนะคะ
มันต้องกินน้ำจิ้มนะคะ จ้า
<laughs> ไอ้กล้องแล้วนี่เขามาซื้อร้านนี้กินนะแล้วกลับมันก็มาถามว่าแพทมาทำอะไรอ่ะ
แพทมาทำอะไรแพทมาทำ
เปิดให้หน่อยค่ะ ที่ไหนได้ค่ะเจอคนปลูกเองเลยค่ะเนี่ย มีการเปลี่ยนถุงให้ด้วยนะคะ
เปลี่ยนถุงให้แล้วก็คือว่า
นี่ค่ะ อือหือ
ตรวจสอบอีกต้องเอาแต่ลูกดีนะขายลูกไม่ดีไม่ขายได้เกลือด้วยนะคะ
อืม เนี่ยด้วยนะคะ
แป๊บอย่าหาตำหลายแม่ไปก่อนเด้อ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
หนูแม่เนี่ย
ขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่นะคะ
สาธุสาธุสาธุหนูก็เช่นกันขอให้รุ่งเรืองนะรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ ค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะอร่อยค่ะเนี่ยชอบกินเมื่อวาน
จ้า สมัครเล่นหรอก
เนี่ยค่ะ
กินดูอ่ะอร่อยน้ำเต็มฉ่ำเลยเพราะ
น้ำเต็มฉ่ำเลยนะคะปลูกจากสวนที่ไหนคะสวนกิโล3บ่
รดน้ำ สวน
นี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แสลงพันธุ์สวนแสนสุขสวนแสนสุข
ขอบคุณนะคะนี่แม่เรา มีกัลยาณมิตรที่ดีอย่างเงี้ยไปไหนก็โอ้โหนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้
จ้า
พุทราเด็กๆเนี่ยหนูชอบกินค่ะ
ผู้ชาตรวจสอบ
เนี่ยเขาเรียกว่าพุทราอะไร
ทุกวันไม่มีแล้วนะ
ทุกวันนี้ไม่มีขายนะคะไม่มีปลูกเนาะ
อันนี้คือ ไปส่งลูกเรียนที่ขอนแก่น
original นี่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยต้นเนี้ยค่ะ
มีตั้งเยอะ
ไม่ต้นเนี้ยประมาณกี่ปีคะ
อ๋อตัดทิ้งไปแล้วมันชอบมีหนอนก็เลยตัดทิ้งแต่นี่เข้ารอบ
อ๋อตัด ทิ้งเนาะ เขาเรียกว่าพุทราพันธุ์สมัยเด็กเนาะ เขาเรียกว่า
เรียกพระพุทราสามอะไรนะ
สามฤดู
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> มีรู้ได้พุทราสามฤดู
ซาอะไรของพันธุ์ขอนแก่นน่ะ
อ๋อพันธุ์ขอนแก่นเนาะ
ไปส่งลูกไปเรียนแล้วก็เลยได้พันธุ์มา
สนใจไหมคะน่ากินไหมคะว้าวเลย
หวานหวานนะคะหวาน
นะคะ เราเจอเด็กแฝดค่ะเราเจอเด็กน่ารักค่ะน่ารักมากเลยบ๊ายบาย
คือเฮ้ยเฮ้ยคุยกัน
<laughs> บ๊ายบายน่ารัก
คุยกันจนเนาะ
น่ารักบ๊ายบาย
คุยกันจนเนาะ
ค่ะถึงเวลาจ่ายตังค์แล้วนะคะก็ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งค่ะก็ราคาก๋วยเตี๋ยว40 บาทพุทรา10 บาทเป็น50 บาทค่ะ แล้วเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังในสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือเราค่ะคลิกไปที่ไอคอนเป๋าตังเสร็จแล้วเราก็ ต้องใช้ password รหัส PIN เข้าไปนะคะ6 หลักค่ะอุ๊บเปิดเผยไม่ได้นะคะ เก็บเป็นความลับค่ะห้ามออกสื่อค่ะอันตรายนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ไอคอน G Wallet ค่ะ เข้าไปคลิกคำว่าใช้สิทธิ์ค่ะซึ่งเราจะใช้ได้วันละ150 บาทเนาะ ทีนี้แม่ค้าเขาก็จะบอกราคามาว่า50 บาทเราก็อ่าน QR code ค่ะเป็นเราชำระเพียง25 บาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ต้องใส่รหัส PIN ยืนยันการจ่ายตังค์นี้ นะคะเขาก็จะถามเราว่าใช่ชื่อเราไหมเราก็ตอบตรงว่าใช่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วออกจากหน้าจอได้เลยค่ะ สรุปรัฐบาลออกให้25 บาทเย้ ปั่นจักรยานกลับบ้านค่ะออกกำลังกายจ้ะ แล้วเราก็มาทานผลไม้ต่อที่บ้านค่ะ หลังจากที่ซื้อพุทรามานะคะซึ่ง กัลยาณมิตรของเรานี่เองนะคะเป็นคนที่นำมาขายต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ รสชาติฝาดๆดีเพราะเป็นพุทราสมัยกินตอนเด็กๆค่ะ อร่อยดีค่ะโดยเฉพาะ ถ้าได้กลิ่นกรอบๆสุดยอดเลยค่ะ
ชอบกินแบบนี้นะคะมันจะ ไม่ฝาดค่ะแบบสุกๆ แบบนี้จะอร่อยค่ะ ไม่ค่อยฝาดนะคะ
ปิดท้ายคลิปตอนเย็นนะคะ ก็มากินมะเฟืองหวานที่กัลยาณมิตรนำมาฝากค่ะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อตอนกลางวันนะคะ โอ้ตอนแรกคิดว่ามันจะเปรี้ยวที่ไหนได้ค่ะ เพิ่งรู้ว่าสีเขียวนี่ก็เป็นมะเฟืองหวานได้ค่ะ เห็นไหมคะ ต้องปลอกเป็นแบบว่าเหมือนกับรูปดาวนะคะนี่น่ากินไหมคะ จิ้มกับ พริกแล้วก็น้ำตาลเกลือนะคะ ถึงแม้มันจะหวานแต่ว่ามันต้องจิ้มค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทช่อง YouTube อย่าลืมกดถูกใจ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดชมในคลิปต่อไป แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย